มาแล้วถ่ายทอดสดแล้วนะครับ เราไปจัดอันดับกันเลย
ไอ้เหี้ย
พร้อมยัง
ไม่พร้อมไม่ต้องพร้อมเลยวะ
เดี๋ยวมึงกดดิ เดี๋ยวเอาเด็กเด็กมาช่วยด้วย ต่อเปิดไมค์ได้ต่อเปิดไมค์เลย
ว่าไงพี่เท่ พี่เท่ว่าไง
มันกดละ
เอออย่างนี้กูก็คุยผ่านมึงได้คุยผ่านได้ในเกม ไม่ผิดหรอกดอกฟ้า มาแล้วครับเล่นด้วยเล่นด้วยมา
พี่พอดู
ไม่มีเป็น
ดี ดีแล้ว
เลี้ยงดู แปลงร่าง
ว่าไงพี่เท่
แปลงร่างครับ
เท่
ครับผม
เท่ว่าไง
พี่เล่นอยู่ไงต่อแล้วครับผมไอต่อเนี่ยคนเนี้ยใครที่ดูใน YouTube ก็จะเห็น
พี่เท่หัวโตกันเปล่าหัวโตกันเปล่า
เม้นหนึ่ง บอกอะไรนะ
เจ็บตัว
ส่วนตัว
<laughs>
ตัวเนี่ยอะไรครับ
พี่เท่
ผมรอพอส่วนตัวนะครับ
รีวิวดินยัง ไลฟ์หนึ่งครับขอบคุณครับผมเอ้ยมันอยู่ใกล้กันไม่ได้
โอ้อยู่ใกล้กันเหรอเฮ้ยมึงคนละมุมเลยนู่น
อยู่ เออคนละมุมดีกว่าเดี๋ยวไปนู่นไป
มีปลั๊กไฟอยู่นู้นไฟเลยคนละมุมมุมแดงมุมเงิน บ้านไป
พี่เท่พี่เท่
ว่าไง ว่าไงพี่ฟังอยู่เฮ้ยเที่ยงยุงเยอะมากเลย
ได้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 
FC พี่เท่ผมครับผม
เฮ้ยมึงไม่เอารีโมทกดสายวะ นี่ไม่ใช่แอร์ครับที่พิมพ์ลง
โอ้โห
ร้องด้วย
พี่
อ้าว อ้าวสายแล้ว
พี่เท่ stream อยู่เหรอ
เออไม่ใช่แล้วอันนี้ค่าไฟแรงเท่าไหร่อ่ะ
stream อยู่ ไม่รู้
พอผมก็เปิดแค่
ปิดดิปิดปิดดิ
อ้าวแล้วไม่โดดอ่ะ
ปิดดิเออเนี่ย
เออมันมึงไม่โดด
ไป เออนั่นน่ะ
แล้วโดดไหนอ่ะ
ไม่เปิด
ไม่รู้
พี่เท่ stream ใช่ไหม
stream อยู่ครับ
เออเปิดแค่นี้พอ
คุยไหมไม่ได้
เปิดแค่นี้พอ
เฮ้ยมันเสียงมาสะท้อนว่ะ
พ่อพ่อไอ้ควาย
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ย
ต้องไปข้างนอกลองดิ เออมันต้องปิดไมค์คนนึง นี่มันต้องเล่นที่นี้นี่ที่ประจำ
ตื่นเต้นนะครับเล่นกับคนดังอะครับ
<laughs>
พี่เทพเปิดไมค์ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้
พี่ เท่ครับ ที่ผมเป็นอะไรไม่รู้อะ
ฝากช่องด้วยพี่เท่โอเคครับผม TKG 365นะครับผมฝากช่องนะครับผม
เรียบร้อย
เข้ามาฝากช่องกันได้นะ
ผม ตีกับเดียวเอง
เฮ้ยทำไมมันสัมผัสอะไรไม่ติดเลย
พี่เท่ครับ
ครับ
พี่เท่พี่เท่ พี่เท่ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อะไรนะ
พี่เปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์หน่อย
พี่เปิดไมค์ไม่ได้เดถ้าเปิดไมค์มัน ถ้าพี่เปิดไมค์เนี่ยมันจะได้ยินแค่ในเกมแต่คนที่อยู่ stream มันจะไม่ได้ยิน
เป็นการเล่นที่เงียบมากเลยนะครับน้องๆโอ้ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พี่เท่ด้วยนะครับน้องๆ
<laughs>
ในคลิป stream พี่เท่แน่นอนเลยอ่ะ พี่เท่เล่นในโทรศัพท์ป่ะพี่ พี่เท่มากครับช่วยตอบ
แวบ แวบแวบ
ฮะมีใคร
เฮ้ยเนี่ยพี่
อยู่
คนหายไปไหนหมด <laughs> นั่นเนี่ยคนหายไปไหนหมด
เออ
<laughs> ตอนเนี้ย เฮ้ยเนี่ยพี่เจอไนกี้เอาเปล่า
ไม่ได้ดู stream
มีใครเอาไนกี้ป่ะ
ผมไม่ได้ดู stream ที่แล้วยังไม่ได้ เห็นผมทักแค่พี่
โอ้ยเอ้ยมี
พี่บอกพี่จะไปอาบน้ำเหรอ
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
พี่ไป
โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปยิงพี่ผม
เห็นแล้วข้างบนข้างบน
อ๋อเจอตัวละ พี่ผมเจอตัวละ
พี่ก็เห็นแล้วพี่ก็เห็นตัวเหมือนกัน
พี่เท่พี่เท่
มีอยู่80ตัว
พี่เท่ครับ มันอยู่ตรงหลังต้นไม้อะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว โหมีสองมุมมีสองมุม ใครล่วงอ่ะ ทีมเรามีใครล่วงวะ
พี่เท่เป็นไงบ้างพี่
จะตายแล้วจะตายแล้วครับ
พี่ยามีป่ะ
มี
โอเคพี่มียาเนาะ พี่ใจเย็นนะพี่
ล่วงไปแล้วยะต่อ
พี่ ถ้าพี่ stream อยู่พี่ยอมสองทีดิพี่
อะไรนะ
พี่ ถ้าพี่ stream อยู่พี่ยอมสองที อุ้ย stream อยู่ครับ พี่อยู่กับคนดังครับ ไม่ใช่ผมเดียวพี่ไม่ได้
มันวิ่งลงมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยมานี่แล้ว
โอ้ยพี่ผม โอ้ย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 
นอนทั้งตี้
โอ้ยแตก
นอนทั้งตี้
ตี
วู้ฮู้ <laughs> สะใจ เสร็จแล้วจบแล้วมันจบแล้วต่อ ฝากปิดไฟในห้องด้วยดิ ดอนทั้งตี้ ใครที่คิดว่าเจ๋งนะครับผมมาแบกเลย <laughs> Free Fire พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อโกเท่ครับผม อยากเล่นด้วยครับ มา ตอนนี้ตำแหน่งก็ยังว่างอยู่โอ้ยทีมเต็มอ่ะน้องๆ
แล้วก็มาสร้าง ห้องแล้วก็อะไรอ่ะ
ทีมเต็มอ่ะ
มาสร้างห้องแล้วก็เสื้อผ้า พวกคอลเลคชันชุดอะไรอย่างเงี้ย
ทีมเต็มครับทีมเต็มครับขาดคนหนึ่งครับ
มันเป็นท่าเต้นอะท่าแดนอะ
มาเห็นแล้วโจร500
ท่าแดนกับท่าอะไรไม่รู้ ก็คือวิธีที่พี่เราส่ง
โอ้โหโจร500 diamond อยู่ diamond
เราตื่นเต้นนะครับ ทีม ตื่นเต้นเฉยอะ
แบกไหวหรือ
ดัง
เอา44พอดีกว่า44พอดีกว่าเกรงใจเกรง
แบกพี่
เอา44พอดีกว่าเกรงใจน้อง
ฮัลโหลพี่ผมก็ดีใจว่ะ
แบบเลยครับ ให้แปะเดียวส่งที่ทำได้อะครับ
เกรงใจน้องเขา ดีครับพี่ชายดีครับผม พี่เชิญผมหน่อย
เออพี่เท่จำผมโทรไปหาพี่เลย
เอจะ เดี๋ยวจบตานี้ก่อน
พี่
คือแบบ ตอนนี้ผมโทรไปหาพี่เท่ครับ เต้นเฉยอ่ะ เดี๋ยวเราไหวไหม
ใช่ครับ44ครับ44ครับ44หมุนเวียนกันเล่นโอเคไหม
ดูพี่ stream อยู่นะเนี่ย
อยู่ใน stream พี่เท่ครับอยู่กับคนดังอะ
<laughs> อยู่กับพี่ต่อด้วยนะพี่ต่อคนหนึ่งพี่ต่อเพิ่งหัดเล่นเอาพี่ต่อมาหัดเล่นด้วย ไม่ได้ใส่
ผมเห็นพี่ stream ผมก็เลยเข้ามา ขอเข้าร่วมทีม
ครับโอ้ผมดีใจ
อีกคนก็คือพี่ต่อนะครับผม
เมื่อตอนที่ผมคุยกับพี่อะพี่จำได้ว่าคือพี่บอกว่าพี่ไอ้อะ
ที่ช่วยพี่ถ่ายคลิปเนี่ยพี่ต่อ
พี่อยาก ว่าพี่จะไม่เล่น
พี่ผมมือสั่นไหมเล่นกับคน
คน ปวดหัวโตอ่ะที่ผมคุยกับพี่อ่ะเฟซผมพี่ยาพี่
ผม
ผมติดภรรยา จะเล่นหัวโตกัน
มันมาฝั่งนี้หมดเลยพี่
แปลงร่างอุ้ยแปลงร่างไม่ทัน
อย่านะอย่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่
ช่วยด้วย <laughs> ไอ้ต่อ
ฮัลโหล
ช่วยหน่อยต่อ